ก็ผมบอกว่าเราเอากายหยาบไปทำแต่ไปหลงกายละเอียดไปติดกายละเอียดถูกไหมฮะ เออกายละเอียดมันคือจิตคือมโนวิญญาณที่มันเป็นรูปรูปหยาบตัวนี้ใช่ไหมมันต้องคืนให้โลกใช่ไหมรูปละเอียดมันมี ก็คือตัวจิตนั่นแหละเพราะว่ามันยึดครองหมดเลยจิตมโนเนี่ยแล้วก็เวทนาละเอียดทางใจเวทนาหยาบอยู่ทางกายเออสัญญาละเอียด อยู่ทางใจสัญญาหยาบอยู่ทางกายพวกพวกสัญญาหยาบเนี่ยมันต้องทิ้งให้โลกใช่ไหม อ่าเวทเวทนาอ่า อ่าสังขารละเอียดอาการปรุงแต่งถูกไหม มันอ่ามันเป็นจิตอีกตัวหนึ่งมันเป็นละเอียดแล้วก็ตัวหยาบใช่ไหมที่มันปรุงอยู่ข้างในนะหาทางหลุดพ้นนั่นแล้วก็ตัววิญญาณละเอียด อีกตัวหนึ่งวิญญาณหยาบก็คือนี่ไงรู้ธรรมชาตินี่ไง รู้นอกเนี่ย นึกออกไหมฮะแต่มันต้องมีปัญญาทำลายตัวนั้นเนี่ยได้ตัวมโนวิญญาณน่ะ เขาจึงเรียกว่ารูปละเอียดไอ้รูปละเอียดนี่แหละคุณนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายเนี่ยมันไปหลงรูปละเอียดกันหมดเลย เออมันพยายามปฏิเสธรูปหยาบแล้วมันก็เอารูปหยาบไปทรมาน แล้วก็บีบคั้นรูปละเอียด แล้วพยายามไปอยู่ข้างในน่ะมันเป็นภพเป็นภูมิเป็นชาติหมดเลยไอ้ตัวจิตน่ะ เออ
ให้ขดเขาให้เขาหายใจ
เออเขาเรียกว่าเงา เงาของขันธ์ห้า มึงไปติดเงาขันธ์ห้าหมดเลย เออเพราะมันเพราะมันไม่เข้าใจคำสอนพุทธเจ้าไงมันมีปัญญาทำลายได้มันแยกไม่ออก ขันธ์ห้าเนี่ย มันก็เป็นของมันอย่างเงี้ยแต่มันมีเงาของขันธ์ห้าก็คือตัวจิตนั่นแหละ เออที่มันยึดว่ารูปเป็นของเราถูกไหมแต่ที่จริงแล้วกายตัวนี้มันก็ไม่ได้เป็นของเรามันเป็นกายหยาบไงแม่มันมันก็เสื่อมแต่ตัวนั้นมันไม่เคยเสื่อมนะ
จ้ะมันไม่เคย
มันเป็นนามธรรม
จ้ะ
มันเป็นอาการ ไอ้จิตน่ะมันเป็นอาการรูปตัวนั้นก็เลยเป็นรูปของอาการ เวทนาก็เป็นอาการของเวทนา ถูกไหมสัญญาก็เป็นอาการของสัญญาสังขารก็เป็นอาการของสังขารวิญญาณก็เป็นอาการของวิญญาณเออ นั่นแหละมันเป็นอาการของวิญญาณขันธ์ของสังขารขันธ์ของเวทนาขันธ์ของสัญญาขันธ์ของรูปขันธ์ เออคือรูปของวิญญาณมันละเอียดที่สุด แล้วมันยึดครองขันธ์ห้าทุกตัว ถูกไหมไอ้คนปกติมันมีสองอันครบหมดเลย ทั้งรูปหยาบและรูปละเอียดมันยังแยกไม่ออกเลย แต่นักปฏิบัติธรรมมันไปรักษารูปละเอียดไว้ไปรักษาเงาของขันธ์ห้า เออแล้วมันพยายามปฏิเสธขันธ์ห้าว่าเป็นทุกข์เป็นกิเลสเห็นไหม ตัวนี้เขาต้องใช้เขาเราทำลายตัวไหนเราปล่อยตัวจิตวิญญาณตัวตัวไอ้นามธรรมละเอียดก็คือตัว อ่าตัวเงาเงาของขันธ์ห้านี่แหละ เออแล้วทีนี้ก็เหลือแต่ขันธ์ห้าก็ใช้ขันธ์ห้าไป ก็แค่นั้นเอง มันก็เลยใช้ชีวิตก็เลยไม่ปฏิเสธเลยไม่ได้เป็นอะไรไงเพราะขันธ์ห้ามันไม่ได้เป็นอะไรอยู่แล้วอะไอ้ที่มันเป็นอยู่อะมึงเป็นมโนไง
ไอ้เป็นมโนเป็นเงา
ไอ้ตัวขันธ์ในมึงอะไอ้ตัวละเอียดอะ
ตัวละเอียด
เออที่เขาบอกจิตนอกจิตในอะไรของเขานั่นน่ะ
โอ้
เออ ไม่หลงกันทั้งนั้นแหละมันต้องปล่อยมันอย่างเดียว
ไปหลงจิตในอย่างเดียวเลย
อืม
หลงลึกเลย
หลงรู้ด้วยเพราะจิตในมันเก่ง ความคิดของเรามันไม่ได้ทำให้เราทุกข์นะ
อืม
สัญญาของเราไม่ได้ทำให้เราทุกข์นะความจำเราต้องใช้มันอยู่เนี่ยแต่เราไม่มีตัวในไงไม่มีตัวตัวตนของเราอ่ะก็คือไอ้จิตในนั่นแหละ อืมที่เขาบอกว่า ไอ้ อะไรมันเป็นกิเลสไงตัวมโนไง อืมมันคล้องหมดอ่ะมันยึดเอาขันธ์ห้าทั้งหมดอ่ะ แล้วมันเป็นเงาของขันธ์ห้า ถูกไหม อืม นั่นแหละคนไม่เข้าใจ หลงอยู่ภายในไปรักษาตัวนั้นได้หมดอ่ะ อืม พยายามไปอยู่สงบสงบ บางคนก็พยายามไปอยู่ในความว่างเอาเอา
เออนั่นแหละ
เอาตัวละเอียดเนี่ย
ต้องนั้นเลยเนาะ
หลงเข้าไปในว่างมันก็ยิ่งยิ่งพระพุทธเจ้าบอกว่าเฮ้ยแค่มึงอ่ะ ไปรักษาจิตให้มันสงบเนี่ยมันเป็นแค่รูปฌานนะเว้ย ถูกไหมถ้ามึงเพ่งเข้าไปในว่างเนี่ยเป็นเป็นอรูปฌานก็คือฌานฌานแปดใช่ไหม
อรูปฌาน อืม
โอ้มันเข้าไปในเวทะนี้สัญญาเวทะยิตานิโรธเนี่ยมันไป
สี่แปด มันดับสัญญาเวทนาอืม
มันไปอยู่ในจิตเลย เมื่อมันยิ่งมันตัวนั้นมันละเอียดมันว่าง
อืมเนาะอืม
มันยิ่งออกมายาก
มันยิ่งเชื่อเนาะ
มึงละเอียดเข้าไปลึกอีกอ่ะ
เชื่อเชื่อว่าอุ้ยนี่ใช่ละ
อืม คนทั้งหลายมันเลยหลงอยู่ข้างในกันหมดไง
สุดละ สิ้นสุดแล้วเนี่ยนิพพานละอืม
มันไม่หลงกายหยาบแต่มันทรมานกายหยาบมันปฏิเสธว่า กินอาหารก็ไม่อร่อยนี่เป็นกิเลสอย่างนั้นอย่างนี้ปฏิเสธปฏิเสธโลกไงปฏิเสธสมมุติไง
ปฏิเสธของหยาบ
กายหยาบนี่เป็นของสมมุติ
ปฏิเสธของหยาบต้องไปยึดของละเอียด
อืม อืม เออ
ใช่ไหม
ไปยึดเอาตัวใน เออตัวนอกมันเอาเอาออกง่ายไงมันมันมันละง่ายเพราะว่ามันเป็นกายหยาบตัวละเอียดมันยะละไม่ได้เพราะมันละแต่กายหยาบมันก็ไปติดกายละเอียดหมดนะ ขอผมผมต้องสอนอีกด้านหนึ่งไง
มันมิ เออ
ทิ้งตัวละเอียดหยาบมันก็อยู่ของมันมึงจะไปทรมานตัวเองทำไม จะไปปฏิบัติไปเพื่ออะไรมึงก็เอากายหยาบไปปฏิบัติอ่ะ
คนมันมีอัตตาทิฏฐิมานะมากเวลายึดตัวละเอียดเออ
อืม ใช่ก็
ข้าเก่งนี่หว่านะเออ
มันเข้าไปตัวละเอียดมันก็เก่งเลยมีทิฏฐิมานะ
เออ เออแบบเก่ง
อืม
นี่ต้องใช่แล้วเนี่ยต้องเป็นปัญญาของเจ้าแล้ว
อืม ทีนี้มันจะทำอะไรได้อ่ะ
มีความเก่งไง
มันก็พยายามเห็นขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์ไง ถูกไหมมันจะทิ้งมันจะทิ้งขันธ์มันจะไปอยู่ในโลกของวิญญาณไง
ใช่
อืม
แต่ว่าเนี่ยของหยาบเอออืม
อืม ของหยาบเนี่ยโอ้ยมันเป็นกิเลสใช่ไหม
เออ
อืมแต่ไปไปติดในตัวละเอียด
ลูกไปอยู่กับของละเอียดไม่ทุกข์อะไรอย่างเงี้ยอยู่กับของหยาบ
เออ นั่นแหละตัวทุกข์เลย อย่างเก่งมันก็สงบว่างๆกันอ่ะมันมันชั่วคราว
ไม่รู้ตัว เออ หารู้ว่าเออเนี่ยแหละทุกข์หนักเลยอะ
อืม เพราะมึงยังยึดอยู่ไงตัวละเอียดอ่ะ อืม
ตัวยึดมีอยู่
อืม
จับแต่ที่ยึด
อืม
ถึงจะยึดความว่างยึดอะไรละเอียด
มโนทั้งนั้นน่ะ
มโน
อืม
ยึดหมด
ตัวมโนเนาะ
อืม
ตัวมโน
แต่ที่ทำอะไรตัวยึดไม่ได้ ไม่ใช่เรา
เขาเรียกว่าเงาเงาของขันธ์ห้าเนี่ย คือจิต จิตมโนวิญญาณ นักปฏิบัติธรรมทั้งหลายก็ไปติดตัวในหมดแหละคุณกัน อย่างนั้นเขาจะเอาตัวตนไปทำเหรอพยายามไป
ร้อยทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
พยายามเอาสมาธิมาหล่อเลี้ยงไว้เอาความว่างมาหล่อเลี้ยงพยายามหนีจากโลก ไปไม่ไม่ไม่พูดคุยกับใครรักษาตัวภายในตัวละเอียดไว้ให้เป็นคนดีให้มันรู้สึกดีๆ
ที่ว่าตัวพ้นพ้นแล้วนะตัวนั้นน่ะนะ
อืมเขาคิดว่าเขาพ้น
พ้นทุกข์ ไม่เกิดแล้วเนี่ยนะ
เนอ
แบบนี้ว่างๆ
พอสุดท้ายเอาเข้านิพพานต่ออีก จะเอาตัวมโนไปเข้านิพพานต่ออีก
ใช่
อืม
หมดเรื่องจบเจ้าชาติ
อืม
จบที่ไหนนะ
อืม พอพอทำลายตัวข้างในมันไม่มีอะไรเลยไม่ได้เป็นอะไรเลย
ใช่
กายหยาบรอมันเผาทิ้งอย่างเดียว
ใช่
หมดหมดหมดหลงแล้วใช่ไหมหมดเชื้อแห่งการเกิดเพราะหมดตัวใน
ใช่
อืมทำลายอาสวะภายในอ่ะ
ใช่
ขันธ์ห้าก็กลายเป็นขันธ์ห้าเหมือนเดิมไม่มีทุกข์
ใช่
มันก็เป็นทุกข์ของขันธ์
ใช่
ใช่
ถูกไหมฮะ
เรื่องของขันธ์
เออแต่มันไม่มีตัวยึดมั่นถือมั่นเพราะตัวในมันไม่มีตัวกิเลสไม่มีแล้วตัวมโนอ่ะ
ตัวยึดมั่นถือมั่นไม่มีละตัวมโนตัวยึดเนี่ยไม่มีเลย
อืม พระพุทธเจ้ามาสอนเรื่องตัวนั้นให้ทำลายตัวใน
เออ
พวกเธอเนี่ยเบื่อโลกทั้งหลายเบื่อตัวหยาบเธอก็เข้าไปยึดตัวในไปปฏิบัติไปรักษาไว้ทั้งหมด
เออ
เอาสติปัญญาคิดว่าเป็นปัญญาเอาสติไปรักษาตรงนั้นไว้เอาสมาธิไปรักษาไว้
เออ
อืมเอาความว่างไปรักษาไว้ ไปสร้างภพภูมิให้มันใหม่ เสร็จมันหมด
มันเป็น
หลงกลมันหมดเลย
ใช่
พุทธเจ้าว่าเฮ้ยมึงต้องพลิกออกมามึงต้องพลิกจิตเว้ยพลิกสติปัญญาออกมาจากโลกิยะนั้นเป็นโลกิยะหมดเลย
ใช่
เออ
เออมันเป็นภพภูมิของจิตหมดเลยมันเข้าทางจิตหมดเลยอ่ะ
เนอะ
อืม
คน
อันนี้มันพลิกออกมาเป็นโลกุตระเหนือจิตวิญญาณไง
คนไม่รู้คิดว่าอุ้ยใกล้โลกุตระ
อืม
คนก็เอ๊ะเข้าไปละเอียดนี่ใกล้โลกุตระมั้งเลยโลกุตระต้องละเอียดอะไรเงี้ยไม่เข้าใจแล้ว
อืม
อ๋อแล้วที่ตัวยึด
ยิ่งพิจารณามากๆมันก็ตัวในมันน่ะแหละพิจารณาหลงกันอยู่ข้างในอ่ะ
ละเอียดยังไงก็ไม่ได้อะ เออ
หลงรู้หลงคิดหลงจำอยู่ข้างในหมดเลย
อืมสนุกปัญญา
อืมละเอียดหลงละเอียดอ่ะ
ละเอียดใช่
อืม พอมันไม่มีที่ไปต่อใช่ไหมมันละเอียดมันไปต่อไม่ได้เพราะไม่มีปัญญาไงมันก็เอาไปเกาะลมหายใจบ้าง
ใช่
อืม
อืมเกาะความว่างบ้างเกาะความสงบบ้างเกาะพุทโธบ้างเกาะยุบหนอพองหนอเพื่อให้มันให้มันเที่ยงให้มันไม่ทุกข์
เออ
อืม นึกออกไหมให้มันพ้นจาก
รักษามันไว้
การกระทบกระทั่ง
อืม
อืมมันถึงสร้างสร้างอะไรมา
รักษาความ ความว่างเอาไว้
ใช่สร้างอะไรมาเป็นเกราะคุ้มกันตัวมันเองเลยให้มันเป็นออโต้อยู่ในนั้นน่ะ
อืม
นึกออกไหมแม่ พอดูลมหายใจก็ดูเป็นออโต้พออะไรผัสสะกระทบมา
อืม
มันก็ตัดเข้าไปที่ลม อืมมันถึงหลงกันไงมันถึงไม่มันไม่เป็นปัญญาทำลายความมืดบอดไง
เออ
อืม
ปัญญา
แล้วก็ยกว่าพุทธเจ้าตรัสรู้ได้อานาปานสติ
เออ
อืม บางสายก็พุทโธพุทโธอยู่ตลอดทั้งวันให้มันไปอยู่กับพุทโธ
เออ เออได้เนี่ย
อืม อยู่ข้างในหมดอ่ะหลงหมดอ่ะ พอทีนี้พอเห็นคนไม่สลบสำรวมเห็นคนที่เขา ดับตัวในแล้วเขาไม่มีตัวอัตตาทิฏฐิมานะแล้วอ่ะตัวละเอียดหาว่าเขาเนี่ยเป็นไป เอ้าถ้าเขาว่าใจทำแล้วทำไมไม่บวชเอ้ามันเกินบวชแล้ว
จะบอกแล้ว
เออมันไม่มีบวชอะไรบวชหรอกมันก็เหลือแต่ขันธ์ห้าเนี่ยคุณยัง คุณยังติดตัวนอกอยู่เลยอ่ะของผมเนี่ยผมล้างตัวในต้องนอกผมไม่ติดอยู่แล้วเพราะยังไงผมก็ต้องตายคืนในโลก
ค่ะ
มันไม่เที่ยง
ใช่
ขันธ์ห้า แต่คุณไม่เข้าใจมันหรอก
เออ
คุณคุณรู้ว่ามันไม่เที่ยงคุณพยายามปฏิเสธมันแต่ผมรู้ว่าไม่เที่ยงผมไม่ได้ปฏิเสธมันเพราะผมไม่มีตัวหลงตัวใน
ไม่ได้ติด เออใช่
อืม
ถูกต้อง
เพราะเจ้าให้ทำไมตัวหลงบนในนะตัวอยู่ตัวในนะ
อืม แล้วคุณยังคิดคิดว่าตัวเองเป็นพระจริงถือศีลจริงๆถูกไหมฮะรู้จริงๆไอ้ที่รู้น่ะมันหลงรู้อยู่ภายในหมดเลย พอหลงรู้ภายในมันรู้ว่าละจิตคนนู้นคนนี้รู้คนอื่นชาวบ้านไม่หมดอ่ะ
ใช่ใช่
อืมก็มันมีตัวรู้อยู่ไง
รู้ละเอียดนะ
ตัวข้างนอกมันจะไปรู้อะไรข้างในมันไม่ปรุงแต่งอะไรล่ะ อืม มันไม่มีอะไรแล้ว ขันเนี่ยผมไม่เห็นมันทุกข์เลยผมมีแต่ถนอมมัน นี่ว่าจะมีเมียสักยี่สิบคนอยู่เนี่ย
เดินนางดีเดินนางดี
โอ้คุณบัวเอาตายเลยเนาะ
เดี๋ยวแม่นางจัดคืน
ขันนอกเนี่ยมันก็เป็นพิษเป็นภัยนะถ้าเราใช้ไม่ถูกอ่ะ อืม
ไปอาจารย์ก็สนุกสนาน
อืม ตอนนี้ทางนั้นก็เริ่มคิดหนักแล้วไม่กลับบ้านหลายหลายวัน อืม
ใครคะ
นั่นแหละ
ว้าว
นั่งอยู่แถวนี้แหละ อืม
คิดหนังเรื่องอะไรคะเนี่ย
<laughs> มีอะไรหรอกอืม เราหลงภายใน อืมผมอัดเสียงไว้ ให้เป็นวิทยาทานไงโอกาสอย่างนี้มัน
เออ เออดีๆค่ะท่านอืมอืม
หายากจะได้เตือนสติคนที่หลงปฏิบัติหลงเอาตัวตนไปกระทำ
เออ อืมอืมเห็นว่า
หลงไปฝึกไปรักษาตัวในรักษาตัวละเอียดไว้แล้วก็หลงรู้
ใช่
แล้วก็พาคนไปปฏิบัติสร้างกรรมกับตัวเอง
อืม
ตัวเองสร้างกรรมไม่พอทุกข์ไม่พอไปให้คนอื่นทุกข์ด้วย
สร้าง
พระพุทธเจ้าสอนให้เป็นอิสระ
หาพรรคพวกทุกข์ด้วยอืม
หลุดพ้น
ใช่
หลุดพ้นจากนามจากไอ้เงาเงาของขันธ์ห้า
เงาของ
อืมหลุดพ้นจากจิตมโนวิญญาณนั่นแหละ
<laughs> จิตนั่นแหละเออ
หลุดพ้นจากตัวในอ่ะ
หาคนชี้ยากมีท่านชี้อยู่คนเดียวนะ
ผมเข้าใจแจ้งผมก็อธิบายได้แค่นั้นแหละมันก็ทำให้คนไม่หลง
นี่ก็คนเข้าใจแจ้งจริงๆเลยนะเนี่ย